ไอ้พูดชื่อมาดิพูดชื่อช้าๆ
เขาชื่ออะไร
ไอ้เกียรติครับบาง
ชื่อเกียรติ
ครับ
เกียรติเกียรติจดดิเกียรติบ้านอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพาไป
เนี่ยเนี่ย
แล้วไม้ไม้อยู่บ้านเกียรติใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่ผู้เสียครับ
ฮะ
ผู้เสีย
ห้วยเสือ
ครับ
ห้วยเสือ
ครับ
ห้าคนมีใครบ้าง
ห้าคนมีใครบ้างอ่ะ
มีเอมีตาอู
เอาหนึ่งที่หนึ่ง
มีตาอู
ชื่ออะไรนะ
ตาอูครับอันนี้ตาอูเกียรติ
ตาอู
ครับ
ตาอู
ช้า
ตออาตาออ่างสระอู
ครับ
สอง
ครับ
ชื่อแป้
แป้
อาแป้นะ
แป้
อยู่หมดหมดเลย
อยู่หมดเลยครับก็ช่วยกัน
ห้าคือตัวเตี้ย
ช่วยกันช่วยกัน
คนที่ห้าใคร
ห้าใคร
อีกคนหนึ่งคือใคร
พิทูกครับ
นี่ไง
เพชรทู
ไอ้ทูกไอ้
ไอ้ทูก
ไอ้พิทูกอยู่ผู้เสีย
ในรูป
เดี๋ยวไปเอา
แล้วก็เตี้ยก็เป็นหกคนใช่ไหม
แยกดีกว่ามั้งเพราะว่าไปดูไม้ก่อน ไม้ไม้อยู่บ้านใคร
อยู่ผู้เสียเนี่ย
ห้วยเสือบ้านใครอ่ะ
เห็นบอกว่าอยู่บ้าน
ชักแขก
บ้านเจ้าแขกอ่าพาไปพาไปเอาไม้ก่อน
บ้าน
นั่งกลาง ซอกเนี่ยอ่า
ไม่ไม่ใช่ไม้นี่แหละ ในในไม้นี่แหละเวลาได้ซื้อมาก่อน
ทอนหรือไงตัดต่ออยู่เนี่ยตัดสั้นลงได้ไง
ที่ไม้มันยาวอ่ะ
ไม่ไม่อยากว่าไปสอบอันนี้เลยอันนี้ ไม้ ครับไม่ใช่อันนี้คือ
ใหม่มันมันสีสด
ครับใช่อันนี้มาใหม่ มันต้องไม่ใหญ่นะถ่ายรูปใหญ่ไปดูต้นได้ครับใช่
ยืนเทียบยังไม่ได้ครึ่งต้นเลยนะ
ใช่ครับ
เครื่องเครื่องอยู่ไหน
เครื่องเครื่องเครื่องดิ
คือคือผมว่าอยู่ที่ผมครับไอ้นี่ก็อยู่ที่เจ้าของ ของเขาคือตอนนี้ของเขาครับ
เครื่องของคุณอยู่ที่คุณ
ครับ
แล้วเครื่องตัวนี้เป็นของคนนี้
ครับใช่
และที่ไปเลื่อยไม้ตัวเนี้ยเครื่องเครื่องตัวไหนอยู่ไหน
อยู่คู่กันแหละ
อยู่คู่กันมีสองเครื่อง
ครับ
มี
ยาแดงเนี่ย
ฮะ ฮะ ไปทั้งสี่ห้าเครื่อง
ไม่ได้ขายคือช่วยกันทำบ้านก็ช่วยกัน
เขาแหลม
เอาเอาช่วยเอาช่วยกัน
ก็คือ
ช่วยกันอีกกี่ตัวกี่ตัว
สามตัว
สามตัว
เบิร์ดเบิร์ดเอาเครื่องเลื่อยลง
เลื่อยตัวหนึ่งนี่มันโคตรป่าทั้งป่าเลยนะ
ครั้งแรก
จาก จากกระบวนการที่เราติดตามเนี่ยกลุ่มนี้ทำไม้ ตลอดตลอดทั้งปีนะแต่เขาอ้างว่าเขาทำเพื่อพรรคพวกแล้วแจกจ่ายกับพวกแต่ในการทำครั้งนี้เขาทำ วันที่สิบเอ็ด เร็วๆเนี่ยเราติดตามเขาเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำแล้วก็ขนออกวันที่สิบสี่กลางคืน แล้ววันที่สิบห้าทำอีกแล้วก็ขนออก แล้วก็ชุดนี้ทำใหม่ แล้วก็เราตามมาจับได้นะครับแต่ไม้เนี่ยขนมาเยอะหลายหลายชุดแล้วขนออกมาโดยใช้รถซาเล้งเป็นรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ที่ติดพ่วงข้าง นำออก ครับก็จะมีเตี้ยมี ในกลุ่มนี้มีทั้งหมดเนี่ยห้าคน ในห้าคนเนี่ยก็จะมีคนที่เป็นพอที่จะมีสตางค์บ้างก็นายจำนงหรือว่าช่างแขก เป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นที่พอที่จะมีตังค์แล้วก็จ้าง เตี้ยเนี่ยเป็นคนเลื่อยนะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน อีกอีกสองคนก็คือ แป้ แป้ใช่ไหมแป้นี้ก็มีเครื่องอีกหนึ่งตัว นะครับตอนนี้เราตามทาง ฝ่าย ตำรวจในพื้นที่เนี่ยกำลังตามตัวแป้อยู่แล้วก็ อู อูก็มีเครื่องอีกหนึ่งตัวถูกไหมตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัวอูนะครับอีกหนึ่งคนแล้วก็นบ
หนุ่มจากพิทกครับ
พิทกอ่าพิทก อ่าโทนี่ไม่มีเครื่อง
ไม่มี
ไม่มีเครื่องตอนนี้ยังยังไม่ได้อีกหนึ่งอีกอีกอีกสามคนเนี่ยยังไม่ได้นะครับทำตลอดนะครับไม้เนี่ยทำตลอดต่อเนื่องแต่ว่าจะขายใครบ้างหรือว่าจำหน่ายใครบ้างหรือว่าเขาอ้างว่าให้ใครเนี่ย ตลอดตลอดทั้งทั้งทั้งฤดูกาลคือ อาชีพหลักๆที่มีคนจ้างวานก็ทำนะครับเพราะว่าที่เราติดตามเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าเขา เขาท้าทายกับกลุ่มกระบวนการของรัฐขนาดไหนว่าเขาสามารถจะเอารูปพวกนี้ไปลงในเฟซ แล้วก็กำหนดด้วยนะครับว่าวันที่ สิบแปด สิบเก้า เดือนหน้าเนี่ย จะเข้าป่าล่าสัตว์ นะครับ สิบแปด สิบเก้า เดือนหน้าเนี่ยกลุ่มนี้จะเข้าไปล่าสัตว์กัน เขาใช้ชื่อกลุ่มว่าสมัชชาลุยป่า ก็จะมีกลุ่มทำไม้ด้วยไปเลื่อยไม้ด้วยแล้วก็ ก็ล่าสัตว์ด้วยครับ